โดนอีกแล้วภาพล่าสุดของแต้วณฐพรดูผอมลงกว่าเดิม เป็นอีกหนึ่งสาวที่ชื่นชอบการออกกำลังกายมากมาย หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของนางเอกสาว แต้วณฐพรก็มักจะเห็นอยู่ทุกวัน ว่าเธอนั้นออกกำลังกายเก่งสุดๆ แถมแต่ละอย่างที่ทำก็โหดมาก เห็นแล้วยอมใจกันเลยทีเดียวค่ะทำให้เธอนั้นมีกล้ามและซิกแพคแน่นเวอร์ ก่อนหน้านี้จะโดนชาวเน็ตหลายๆคนทักว่าผอมเกินไป และมีความกังวลในเรื่องสุขภาพ แต่แต้วเธอได้ออกมาบอกว่าตัวเธอเองนั้นสุขภาพแข็งแรงดี ล่าสุดในอินสตาแกรมแต้วเธอได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองอีกครั้ง ภาพนี้ท่าโพสคือยืนถ่ายรูป และแต้วเองนั้นเธอสวมใส่กางเกงขาสั้น โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า "The art of drawing without an eraser, that's right." หลังจากนั้นมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารัก แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนที่ทักเรื่องรูปร่างที่ดูเหมือนจะผอมลงอีก และเตือนว่าถ้าผอมลงมากๆความสดใสจะหายไป ขอขอบคุณภาพแต้วณฐพร ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ